สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูการใส่สายน้ำหยดขนาด สามทับห้า มิลขั้นตอนแรกให้ทำการวัดระยะตามขนาดที่ต้องการ สำหรับหัวน้ำหยดแบบนี้ เรียกว่าขาปักน้ำหยดแบบงอขนาด สามทับห้า น้ำที่ได้จะมาจากแผงส่งน้ำที่สูบจากแผงโซลาร์เซลล์ ในที่นี้จะใช้ระยะ แปดสิบ เซนติเมตร วิธีการเจาะก็ใช้ดอกสว่านขนาด สาม มิล เจาะขณะที่มีน้ำอยู่ในสาย มีข้อดีคือจะไม่มีเศษที่จะไปอุดตันสาย แต่ต้องระวังไม่ให้น้ำโดนสว่านเพราะจะทำให้เสียหายได้ หรือเพื่อนๆจะใช้ที่เจาะรูท่อ พี อี ที่มีขายทั่วไปก็ได้เช่นเดียวกันครับ สายน้ำหยดหนึ่งเส้น ราคาตกเส้นละ สาม บาท หนึ่งแปลงใช้ไป สามสิบห้า เส้น รวมเป็นเงิน หนึ่งร้อยห้า บาท เราสามารถใช้ซ้ำได้ไม่ต่ำกว่า ห้า รอบ ฉะนั้นก็จะตกต้นทุนครั้งละ ยี่สิบเอ็ด บาทต่อแปลง
ขอบคุณที่รับชมครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ